ผมอยากขึ้นเกาะวะแต่ผมขึ้นไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่า เกาะแม่งชันเหลือเกิน แล้วก็เรือผมมันไหลไปเรื่อยๆนะครับ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong.
โอเคผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม JoExsalader นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Raft นะครับผมเป็นเกมแนวผจญภัยในน้ำนะครับผมก็วันนี้นะครับผมไม่อยากให้ทุกคนเบื่อไง ดูแต่คลิป One Piece นะครับผมก็เลยมาเล่นเกมผจญภัยทุกคนดูนะครับ มาเรามาดูกันว่าผม จะเอาตัวรอดยังไงดี มี Easy Normal Hard ผมระดับผมแล้วผม Easy แน่นอน กูไปละ Easy พอ ชื่อห้องมั่วๆไปเลยครับ password ใส่ศูนย์ไหมโอเคครับผมก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับ ก็คือว่าในเกมเนี่ยเราจะอยู่บนแพนะครับ แพประมาณนี้นะ แล้วก็เก็บเพือก ของนะครับที่มัน ลอยในทะเลนะครับผมเก็บให้หมดนะครับกับตะของโง่ๆหนึ่งอันโอเค แล้วก็ฉลามหนึ่งตัวที่คอยกัดกินแพของเรานะครับ แล้วก็เราจะเก็บนะครับไม่เก็บ เราจะเก็บของนะครับผม มา craft นะครับ craft ตัวที่อะไรวะ craft ตัว T นะครับผม โอเค อย่างแรกครับผมเราอยู่ในทะเลนะครับ เราจะ สวมบทนะครับผมเป็นคนที่ติดเกาะจริงๆนะครับผมอย่างแรกนะครับที่เราอยู่ในทะเลนะครับ ขั้นแรกเลยเราต้องมีน้ำกินครับขั้นแรกเลยนะครับ มีอาหารไม่เป็นไรครับ อดตายช่างมันขอแค่มีน้ำกินก็พอ โอเค กดตัวทีกันโอเค อ๋อไม่ใช่ กดแท็บนะครับผมเป็นการดูของ craft โอเค เรามาดูของ craft กันเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็อันนี้คือค้อนนะครับผมเป็นอุปกรณ์การสร้างนะครับ สร้างทุกๆอย่างนะครับผม ค้อน ใช้ไม้4เชือก2นะครับผมเบ็ด จะเป็นเบ็ดมันจะเป็นมากนะครับที่เราต้องใช้นะครับ อาวุธก็จำเป็นว่ะแต่ผมอยากได้ น้ำก่อนนะครับ เพื่อน้ำเพื่ออาหารนะครับผมเอาไว้ประทังชีวิตนะครับ ขอเป็นน้ำนะครับ น้ำอยู่ไหนวะ น้ำมันไหนวะน้ำอันนี้ปะ โอเค น้ำคืออันนี้นะครับผม ก็คือใช้ ไม้6นะครับผมแล้วก็ใบกล้วยนะครับ ใบกล้วยใบไม้นะครับผม6นะครับผมแล้วก็ถัง4นะครับถังผมครบแล้วเหลือไม้นะครับ เก็บไม้ก่อนเก็บนี่แน่ แล้วก็ถังเฮ้ยผมอยากได้ถังนู้นอะ ผมไม่รู้ว่าโยนถึงหรือเปล่า อ่ะลองดู เฮ้ยถึงว่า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 โอ้โหโคตรดี ปึ๊บต้องดักต้องดักต้องดักนี่ต้องดัก โอเค ได้มา2อย่างโอเคถือว่าอุปกรณ์เกือบครบไอ้สัตว์เอ้ยแค่เกือบครบ โอเคเก็บไปเรื่อยๆครับ ใบกล้วยเราสามารถคราฟเป็นเชือกได้ด้วยนะครับผม โอเคกดแท็บก่อน ครับอันนี้ครับ โอเค ต่อไปเป็นแก้วครับผมแก้วเราใช้พลาสติก4นะครับผม เราต้องหาพลาสติก เพื่อถังน้ำเพื่อพลาสติกอะไรเงี้ยเก็บให้หมดครับผมอย่าให้เหลือใช้เชือก2ตอนนี้ผมต้องหาพลาสติกก่อน พลาสติกได้1พลาสติก2อันนี้อีกว่าโอเคพลาสติก แก้วเราครบแล้วนะครับ โอเคครับแก้วก่อนเลย ข้างหน้าเจอเกาะว่ะเจ็ดโด <laughs> ป่าใกล้ๆครับหากินใกล้ๆหากินใกล้ๆอย่าไปไกลเลย เฮ้ยโอ้ถังโอ้อันนี้จำเป็นมากครับถังของได้ของเยอะมากครับผม โอเคพลาสติก3เชือกอีกแล้ว โอเค เพราะว่าเดี๋ยวฉลามมัน กัดเรือเรานะ เอาดึงไม่โดนไม่ โอ้จบแล้วไม่ เดี๋ยวผมคับเชือกก่อนดีกว่า อาวุธอยู่ไหนวะ เชือก3อาวุธก่อนดีกว่า ผมเปลี่ยนใจแล้วขอเป็นอาวุธก่อนดีกว่า โอเค อาวุธ โอเค เพราะว่าเผื่อฉลามมันกัดนะครับผมเราก็ได้มีอาวุธโจมตีมันแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก ผมอยากขึ้นเกาะว่ะแต่ผมขึ้นไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่า เกาะแม่งชันเหลือเกินแล้วก็เรือผมมันไหลไปเรื่อยๆนะครับผมไม่อยากเสี่ยงกับโดนฉลามกัดนะครับเพราะว่า มันอาจจะกัดไม่ค่อยแรงก็จริงนะครับแต่มันกัดนานไงเราว่ายน้ำช้าไปนะครับเกมนี้ว่ายน้ำโคตรช้านะครับผมลองมาแล้วโอ้โหแม่งไม่เคยแม่นเหี้ยเลย นี่ไงดักหน้าครับผม นี่ไงเก็บไปเลยดักหน้า โอเค อันนี้เราได้ แก้วได้น้ำได้ทุกอย่างเลยนะครับที่เหลือก็ เก็บไม้ ทำค้อนนะครับผม ทำค้อนแล้วก็ ทำอะไรอีกดีแล้วก็อันนี้ครับผมที่ย่างนะครับขาดเชือกอีก3นะครับผม อย่าไม่นะ ไม่ไป ถึงแล้ววะ ต้องถึงแล้วล่ะ ขอให้ถึง โอเคเกี่ยวดังปัก โอเค ผมต้องการเชือกมากๆครับตอนนี้ โอเค ทุกอย่างครบเบ็ดเสร็จหมดแล้ว ที่เหลือต่อไปเป็นค้อนครับต่อเติมแพของเรา ไอสัตว์เอ้ยเอาซะเสียวเลย โอเคต่อไปเป็น เชือกนะครับผมเชือก2แล้วก็คราฟเป็นอาวุธไม่ใช่อาวุธเนี่ยเป็นอันนี้ ต่อเติมแพนี่แน่ นี่แน่ นี่ไงโอเค เก็บมาครับจำเป็นมากนะครับผมสำหรับใบกล้วยครับใบไม้เนี่ยจำเป็นมากๆนะครับ ต้องใช้พลาสติกด้วยเหรอ แมบเก็บก่อน เงียบเงียบ โอเค เก็บครับเราต้องเก็บเยอะๆนะครับผม อันนี้คือ EP แรกนะครับถ้า ผมจะลงเกมนี้ไปเรื่อยๆก็แล้วกันเพราะว่าผมจะทำไปเรื่อยๆนะครับเป็น EP ไปนะครับผม โอเค โอ้อยากได้ถังอ่ะไม่น่าจะถึงไปตกชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วโดดขึ้นไอ้เหี้ยชิบหาย โอเค ตอนนี้ผมมี โอ้ยโอ้ยช่างแม่งครับ ตอนนี้ผมคราฟได้นะครับมีค้อน มีเตาย่างนะครับแล้วก็ ที่กรองน้ำนะครับผมมีเกือบครบทุกอย่างแล้วตอนนี้เหลืออย่างเดียวคือสร้างแพนะครับให้มันเป็นรูปเป็นร่าง แค่นั้นเอง โอเค ผมขอ ตั้งนี้ก่อนดีกว่า แล้วก็แก้วน้ำนะครับผมสร้างมาเรียบร้อยแล้ว ผมต้องตักน้ำขึ้นมา แล้วก็ ใช่วะใช่ใช่ใช่แล้วก็วางครับผมเรียบร้อยครับตอนนี้ผมก็มีน้ำกินแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็น อันนี้กันละกันอันนี้ โอเค very good อันนี้นะครับย่างหัวหอม หัวหอม เป็นไงกินหัวหอม หัวหอมเนี่ยสรรพคุณของมันเนี่ยก็คือแบบ ใช่ลดไข้เหรอวะ ใช่ปะ หัวหอมลดไข้ปะ มีส่วนไหม โอเคเก็บขึ้นมาครับ เก็บครับทำงานหนักหน่อยนะครับแรกๆนะครับทำงานหนักหน่อยนะครับพอเรามี2อย่างนี้นะครับเราจะทำงานสบายมากนะครับเพราะว่าเรามีทั้งอาหาร นะครับตอนนี้ผมมีมันฝรั่งและก็หัวหอมนะครับเป็น ที่กินกันตายไปก่อนนะครับผมอาหารที่กินกันตายไปก่อน แล้วก็น้ำนะครับ น้ำ1แก้วนะครับผมโอเคตอนนี้ก็มืดแล้วผมขอ เอาหัวหอมขึ้นมา กินหัวหอมกันเลย โอ้อยากได้นู้นอะ แล้วก็น้ำโอเค โอเคตักน้ำครับผมตักน้ำขึ้นมาใส่ครับ แล้วก็มันฝรั่ง ใส่ไปครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมไม่มีอะไรมากครับ แล้วก็เอานี้ขึ้นมาเรียบร้อย แค่นี้เองการเอาชีวิตรอดในทะเลครับไม่มีอะไรยากนะครับ เราแค่กลัวไปเองนะครับผม โอเคเก็บไปครับ เก็บไปเก็บไปเก็บให้หมด โอ้ยเหี้ยขึ้น เก็บให้หมดครับผมเก็บให้หมด แล้วก็ต่อเติมแพเหมือนเดิมครับผมจะต่อเติมเป็นอย่างนี้ก็แล้วกัน เก็บให้หมดครับเก็บให้หมดเก็บให้หมด โอเคเกี่ยวมา เลาะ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 เดี๋ยวทุบแม่งเลย โอเคครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะครับเพราะว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับเราแค่เอามาให้ทุกคนได้ดูนะครับการเอาตัวรอด มีไม่กี่อย่างครับปัจจัยการเอาตัวรอดแค่มีน้ำมีอาหารก็เพียงพอแล้วนะครับแต่ตอนนี้ผมมีทั้งน้ำทั้งอาหารแล้วนะครับส่วน EP หน้านะครับผมจะทำอะไรนะครับ ในการเอาชีวิตรอดต่อไปนะครับก็ ให้ทุกคนติดตามเอาดีกว่าผมไม่สปอยดีกว่า โอเคไว้เจอกันใน part หน้านะครับเดี๋ยวผมขอตักน้ำเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเรามา EP หน้าเราจะได้มีน้ำมีอาหารกินกันเหมือนเดิม